มายังไง
เดี๋ยวพักกันแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าเนี่ยเรามาตามเรื่องที่ทหารสิบเอกโดนยิงจำได้ใช่ไหมที่โดนประกบยิงเพราะแค่บีบแตรเตือน
จำได้ดิเมื่อวาน
แฟนก็ท้องอ่อนๆอยู่กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ว่าคนก่อเหตุตอนที่มาประกบยิงเขาหันปลายกระบอกปืนไปหาผู้หญิงก่อนด้วยนะช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังฮะ
น้องไปสวมหมวกกันน็อกเหรอ
โอ๊ยเนี่ยถิ่นผมรู้ทุกจุด
แต่จุดนี้น้องอาจจะไม่รู้หัวกระแทกเพียงครั้งเดียวถึงไม่ตายสมองก็ไม่เหมือนเดิมกันน็อกก่อนขี่
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกรุงเทพมหานครชวนล่องเรือคลองผดุงเที่ยวกรุงให้เกษมด้วยเรือไฟฟ้าซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมชมทัศนียภาพสองฝั่งคลองที่มีแหล่งท่องเที่ยวน่าสนใจตลอดเส้นทางตั้งแต่ท่าเรือนครสวรรค์ชมตลาดนางเลิ้งตลาดเก่าอายุกว่า120 ปีมีร้านค้าที่เป็นตำนานอาหารอร่อยร่องรอยของศิลปะและนาฏยกรรมผ่านแหล่งช้อปปิ้งตลาดโบเบ้กราบพระขอพรที่วัดเทวราชกุญชรและยังมีสถาปัตยกรรมอาคารต่างๆให้ชมอย่างเพลิดเพลินอีกด้วย
คลองผดุงกรุงเกษมนะครับเป็นคลองสายประวัติศาสตร์ปัจจุบันมีการให้บริการเรือไฟฟ้าฮะนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากเดินทางอาจจะมีเวลาไม่มากนักจากสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับไปจนถึงตลาดเทวราชเป็นเส้นทางที่พร้อมมากสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวทางคลองในกรุงเทพมหานครครับ